ตรงให้ได้ งอให้เป็น วันนี้อาตมาภาพมีเรื่องเล่า จะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง ลองฟังกันดูนะ อาตมาภาพ ได้มีโอกาสนั่งรถ ไปกับโยมอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ท่านนี้ท่านเคยเป็นอดีตนักบวช ระหว่างที่นั่งไปด้วยกันนั้นอาตมาภาพสังเกตเห็นว่าถึงทางตรง โยมอาจารย์ท่านก็จะเร่งเครื่อง ถึงทางเลี้ยวโยมอาจารย์ก็จะชะลอแล้วก็เลี้ยว ถึงเวลาที่รถติดหรือที่ชุมชน โยมอาจารย์ก็จะขับช้าๆ ถึงทางโล่งๆโยมอาจารย์ก็จะเร่งความเร็ว อาตมาภาพก็เลยจึงถามโยมอาจารย์ว่า โยมอาจารย์ ทำไมทางตรง โยมอาจารย์ไม่เลี้ยว แล้วทำไมทางเลี้ยว โยมอาจารย์ถึงไม่ตรงไป โยมอาจารย์ท่านนี้ได้ตอบกลับมาอย่างน่าสนใจว่า พระอาจารย์ การขับรถ มันก็เหมือนการดำเนินชีวิต ต้องใช้สติ ในการดำเนิน ถึงทางตรง ยามจังหวะมันตรงเราก็ต้องตรงไปห้ามเลี้ยว ไม่เช่นนั้นมันจะตกข้างทาง จังหวะทางโล่งโปร่งเร่งความเร็วได้ เราก็ต้องเร่งเหมือนมีโอกาสเราต้องทำให้เต็มที่ ในขณะเดียวกันถึงเวลาที่มันแออัด ยัดเยียดคนเยอะ ที่ชุมชน เราก็ต้องชะลอดูท่าทีสังเกตก่อน มีช่องแล้วค่อยไป ถึงทางเลี้ยว มันก็ต้องเลี้ยวตามจังหวะของถนน ถ้าเราตรงนั้นมันก็คงจะลงข้างทาง อาตมาภาพได้ฟังคำตอบและมีความรู้สึกว่า มันใช่อย่างที่โยมอาจารย์พูดจริงๆนะ ชีวิตของคนเราไม่ได้ตรงเสมอไป มันมีทางเลี้ยวมันมีทางตรงมันมีทางโค้งบางจังหวะก็ต้องเร่งความเร็วบางจังหวะก็ต้องชะลอ เลยทำให้คิดว่า เรื่องบางเรื่องบางโอกาสบางเวลาเราก็ต้องเป็นคนตรง อย่าอ้อมค้อมให้ตรงประเด็นฉับไว รวดเร็ว แต่บางจังหวะของชีวิตเราก็ต้องชะลอดูท่าทีดูคนรอบข้างดูสังคมดูบริบท หาช่องทางในการดำเนินไปอย่างไม่กระทบกระทั่งใคร ถ้าเราตรงแรง ในเวลาที่ไม่ถูกที่ชีวิตมันก็คงต้องลงข้างทางหรือประสบอุบัติเหตุแต่ถ้าเรามัวแต่ช้าๆดูสงวนท่าสงวนทีในบางโอกาสที่เรานั้นต้องเป็นจังหวะที่เป็นคนตรง คนรวดเร็วคนแรงมันก็คงไม่สมเหตุสมผลกัน นับได้ว่าแค่การขับรถของโยมอาจารย์ท่านนี้ก็สามารถเป็นปริศนาธรรมมีข้อคิดข้อธรรมที่แฝงอยู่ เป็นไงบ้างคุณโยมทั้งหลายได้ฟังเรื่องเล่านี้ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างไหม ขอเจริญพร